สวัสดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนเด้อย,ยินดีตอนรับเข้าสู่สองบารายเนาะพี่น้องเลยเมื่อนี้เป็นอีพีพิเศษเนาะพี่น้องเนาะบารายก็มาเปิดคลิปอยู่ขัวเมรัยเมื่อนี้ว่าสิบไปตามหาญาติเนาะในเอฟซีเนาะพี่น้องญาติเพิ่นอ,ย,นอยู่ลาวนี่แหละเนาะแต่ว่าโตเพิ่นหันไปทำงานอยู่ไทย แต่ประมาณ30สามสิบปีแล้ว่าจังประมาณนั้นเลพี่น้องอ้ขาดการติดต่อกันเนาะซึ่งบานเพิ่นกันยู่นี่พี่น้องบานที่เพิ่อนยังให้มาตามหากับอยู่บานนาคขามเนาะซึ่งตรงกันข้ามกับบานมาน้อยเองเนาะพี่น้องฝากหนามกันก็เลยว่ามันไกลนะพี่นอ้องไอ้เพิ่นขอมาอยาก่อย่างให้อันนั้นแต่เฮิงแหละแต่ว่า พอมาเป็นส่วนเะพิ่นกระขาดการติดตอ่อกับบ้านน้อยกเ็เลยบ,บ่มีเวลาเพิ่นก็หากับติดตอ่อมาใหม่เพิ่งมือบ้านมาซื้อนี่แหละพี่น้องว่าอยากห้ไปตามหาให้คนซื้อหนี่ซื้อนีเนาะเพิ่นก็ส่งซื้อมาอยู่คุมบัตรพี่น้องเพิ่นว่ากเ็เลยว่าสิลองไปตามหาเบิ่งเพราะว่ามันอยู่บ้านไก่บ้านน้อยนะมันก็ง่ายเนี่บ่ได้ออกไปไกลนะพี่น้องขาดการติดต่อกันหลายปีพี่น้องเอ้ย ก็สิไปทมเพิ่นนําอีกว่าเพิ่นคันบ่เพ่อเนาะว่าเพิ่นไปได้จากปีแ้วคือขาดการติดต่อ,อก,กันก็ได้กลับมาเล่าเทือนะพี่น้องเลยหรือว่าแต่สำเนียงเพิ่นเป็นคนไทยแะไรพี่น้องบากซ้ำเนี่ยอันคือคนไทยอีสานเนี่ยแหละเพิ่นยุ่นนะคือสิไปเฮงแหละพี่น้องไม่นีขฮาก็ได้ครับภารกิจเนาะไปกับไอ้คำแสงนะพี่น้อง ภารกิจตามหายาสวงปีใหม่นะวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะไปถือโอกาสแม่มื่อนี้มือสรงถ่ายปีใหม่สรงถ่ายปีใหม่นะเขาดาวละลายคนหูกหูนี่นะว่ามือเขาดาวสลับนักถอยหลัง มาหนับถอยหลังนํากันเด้อพี่น้องเอ้ยมาอาจจะเป็นมือศอกดีของมือศอ,อกดีอของเรารอ่จังเนาะของเราก็มีเนาะซื้อเฟซเราเราซื้อไออุนะ้งไถเนาะแต่บ่ซื้อจริงเฮาก็จิ้งวันนี่แล้วก็บก่าวโบรายนะมีแต่แบบบอกซื้อแต่ก็อะไอย่างเงให้เป็นบอกซื้อแล้วก็บอกบอกเขตเขตเฮือนที่เฮือนเก่า,กาแลนะ้วเนาะออืใกล้ๆวัดอะไรถุงวัดเนาะเฮาก็สิไปถามคนกับญาติพี่น้องมาช่องคน3คนนี่แหละ เราไปตามหาอาจจะผอหรือว่าผอก็เป็นเบื้งน้นกันแล้วเราเบิ่งเนาะมันกับโปรไกไอพี่น้องกำลังขำหนามไปเนาะไปลดเนี่ยขับรถจะแหวกคำแสงมาพี่น้องเไยบาดสิบพาเพิ่นมาไทยหน้าแล้วก่อนจะยาเลยยาเลยไปก็แหวแสงเนาะ เอาขุมบัตรก็ได้สิไปถามเมึงนี่แหละเอาปไปขี่ไปแถวขุมบัตรนี่แหละพี่น้องนี่ก็ขามม่หอดนะไปทางลุ่งเลาะถามมลันนะข้ามแม่น ก็งงอยู่วะแล้วกาคือบ่มาบ้านเนาะแล้วก็หุงอีกอันหนึ่งถ้าหุงมันมันยแต่ว่าเราเนียเราบ่มาแต่ว่าเนาะยันแบบว่าเราบ่เราติดต่อใครบ่ได้เลยยันมน้าเลยยันแบบนั้นอันนี้บ้านนะครับน้อพี่น้องข้าเจ้าเทพขอนกีดแล้วเลยเด้อพี่น้องเลยเออแม่นมีคอนกีดเขาจะเทเองนี่เาวบ้านเทเองรกีวเงินกัน กับบานน่ง่าเยนาะแล้วว่าเรื่อนอยู่แถวี้เ้าฝุ่บัไปน้องบง่ามเลยเนาะที่หล้วก็น้อก็จีบกันนะจะอาดีขนา่ะมูบ้านดบ้าอย่าเงียดู่้านดูบานดบาดูบนบ้นดู้นดูานด้าาอยู่คา้านดนนนาานานนนนานนน แแม่แล้วนะคนซื้อเข่งกับซื้อไข่อยู่ขุมบัตรโ,โดยผัวเพิ่นซื้อเข่งอันเนี่ยอันซื้อไข่เหมือนเพราะว่าพอดีว่ามีญาติเพิ่นอยู่อยู่ไทยนะเพิ่นอยากตามหาเพิ่นเพิ่นนี้จากบ้านไปไทยโดนสามสิบปีละบริกรมาบาัตนว่าขุมบัตรซื้อไข่

สื่อใจแล้วสื่อใจป่ะไอสื่อใจเออเกิดล้างนี่ป่ะสบายดีเขาจะตามหาญาติฟังนี่กุชายป่ะกุช่ายเราไปอยู่ไทย30ปี ร่อนหนองเีแล้วซื้อร่อนบอนเออน้องแทะมีอง่าเงานีแล้ซื้อใจบ่ใจมีอ้คยใจตายของยาใจายปีเกบยาอไเออใจแล้วไปไทยอลจักปีเลยนะลายผู้ดีซ้ำชีพอยู่แล้วเหาะเดอนอันนี้เดอนเก่าผู้ีเดินเป็ดดีซ้ำเลยนะเราริติดต่อมาเลยมีเด้อกองยานมาตายไปยังนะะเออ เขาบอกว่าไปตะกี้เขาไปเมื่อไหร่มิตรบาคายกันนะใครใคยเออเออเลือมเอาอันนั้นเนาะอย่าสิโทรหาเราเด้อจักหน่อยเด้อมาพอดีเขามาเพาะอะไรพี่น้องเลยสี้โทรหาไอ้แล้วเนาะน้องเออน้องจกาเนาะน่องน่ะไอ้เหี้ย ตายแล้วอ้ใจโลมาพอแล้วไม่ใช่เนาะโมเมนต์โมเมนต์ีผีจืดอยู่บ่นี่มึงเอ้กูเห็นจนบ่จืดอันนดก็ไอ้กงมีนรสไปยู่จังใดบ่ได้มันก็เป็นคือการกับอาอ้เ่าดิไอ้ คนที่ชื่อขอได้บอกก็เป็นชื่อคืออือแล้กันชื่ออย่บอกอันนี้จะชื่อจะอะไรกันนะแปมซื้อแมโอ้จะจำได้ได้สจำได้แต่อันนั้นชื่อชื่อยังระ่าใจบ่ลุงใจอ่าอือ แน่ใจหลกับไข่นาใจปลาไข่ยีปลาไข่ลุงใจปลาไข่ยเออจะจำอะไรแต่ลุงใจก็ปลาไข่บอกมีสัญญาณนะสัญญาณพอดีสัญญาณทางเหล่าเจ้าเจ้าเป็นนองขี้ขี้ย่างนี้เ่าองขี้ขี้เออแต่่จนมาถึงเนาะ อันนั้นคนที่ว่าซื้อไข่เห็นแล้ววะเราเสียอะไรต่อเสียแล้วเสียอะไรสองปีแหละเสียอะไรสองปีแหละรูปเก่าเพิ่มเียวไปนะยังย่างตีข้าใบกับข้าวไทยไข่อันนั้นบักน้อยอีข้าใบมันก็อยู่บ้านนี่แหละบักน้อยเขาเอาเมียอยู่ไต่บนเติร์ดเขาเพิ่งน้านี่ยเจ้าเมี่ยนเอาโฮมค่ะโอ้ยเจออยู่บ่จะบปลาไพ่นี่จะบปลาไพ่นี่ เอาเบื้องบอชือไปหรอไปสิ่อโอ้โหโอชืเนาะแล้วคงหลายปีมาเรามายามบ้านยามเมืองเลยเด้อตายกับสีดำคือเก่าละเอามีอะไรหรอเอาแล้วเออเอาเอาน้ำมือจะซาบาันี้เออปกติเอากระสีเห็นอยู่เขาเคยเห็นอยู่ในโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ในอันนี้เนาะมันนี่เคยเห็นอยู่

ยู่จังหวัดใดทอยู่จังหวัดยังไงเออยุงเที้ก็มีจังหวัดกี่กันเนาะนี่แหละพี่น้องเพาะหยาดเลยเนาะเดี๋ยวเลแป๊บนึงถ้ากลับไปดนเนี่ยได้สามสิบปีองเขาถือผ้าบักบุญแต่ว่าบุญเขาหรือว่าใครเขาถือผ้าบักบุญยังว่าท่านไลยเอาเนาะ ใครเอาแล้วจนอะไรบักคาทายอี๋น่ะได้บักน้อยเป็นเอือยใครเสียสองปีก็เออแล้วก็พูดซื้อใจเสียวังโอ้ยลุงใจได้เสียสิบกูปีแล้วเออเอาเบากันนี่อยู่จังไรเห็นมาบ้านมาเยอะอยู่จังบัดไรอีกนี่น้อคอะไรเนี่ย ใจลูกชาวุ้นจีนเจนทนลิต่อไทยไผมึงบาดอยู่บ่เิเ่หนีบาั่นี่เห็นว่าสัตว์เลยเเน็ตมาแหงงเนาะเจออยู่บ่ อีขียออยู่ใชตอนนี้อยู่ท่ายู่งเือยอ่กัที่ก้วอุ้ยนองกันแถ่ๆอื้ยนอว้าใส่ปั้นกันโดนเลหมันยังน้องน้อยมันนี้น้อยกันี่น่าจื่อยังไงก้าอยู่ดีมีอ่ะก้าอขีันมัดันนองเปบักละนี่บักดากันนองดาไอซีจังไดเสร็จ คือจะนาดค่ะบะร้อนบรอนน้ำกระนองเป้่อยเองปีน้องโฮมตะกี้เห็นเราไปนานน้องโฮมเราไปเบิ่งไปยังบะเขากับไบยังเขาว่าเพท่านตายเขาว่าเจ้าตายตะกี้หันหงวยเพตายจะได้ยสิบกว่าปีวัได้กินข้าวเลยจากแต่ไปเนาะบานไปเบิ่งแล้วบะเขาเบิ่งหม้อขาหันเขากับไบยังอยู่เขาว่าจีงแบบไปไกลสิโตโบได้เนี่ยบ้ะไหนจังหวัดไรเดอร์

มือหนึ่งก็บไปกับลอยชื่ออาาเขายังเที่ยวด้วยคมืออนนี้เนาะไปรู้อย่ประวาเ็ักจยอบาโอย่างเลยมันวเมวกเรีมกันาบ่มันอยู่อะไัวคาบถัวแดงาดกว่งแกมันถาเมื่อไรอ๋ ใอ้ยยายก็โตอย่เอลยอยู่เยอปี่บามปีเนาะ่ีเลยบอกได้สามสิบพังแต่วนี่บักบุญผู้ดีเลยเนาะเออช่วยอ่าให้ดูใ่อยู่ยยต่างดังข่างดังต่างดังนี่ห่วันนี้เป็นทังนั้นโทษใชทงนี้บบโทกเท็อยู่ได้นี้แล้วอันนี้งซ้ายนีเนาะ เออเเฟสเอาเออไปเาได้ไปเอาโทรศัพท์นี่โทรศัพทนี่เฟสเอมาช่วยบางูที่ดินทรศัพท์บเป็นเพราะจำว่ามีเชรมีได้คนนี้ยินเออบกข้ามบ่าวอยู่โ้างสีแลโบตายจังนั่นดเอาเบิ้งเบิ้งหเป็นไพจิวบักดอนอยู่รดอน ปยูไซจะบทมามาหดอุบลหดตอขี่ลูครับโดแก่มันขามาราบดูมันปจักได้ดูเจอคุวเด็กกบดียูไตเนะเจอวโ้โหฮะเห็นบรสัญญาณมู

อยากเห็นพี่ก็หันไปเลยก็โรดดเก็ตไรกัอยางไหนก็จะเป็นว่าบากวสามสิบเะตนนแเช็แ่เฮยเองเองซือผ้าบักบุญไปใช่ป่จังไดสนาไปก่อนไปดูแกวใสแกวคืล่างเขานี่ยพอกันพ้อมันนี่แดดได้เดียกันนี่แดดยังอีแก้วบุตาเหออเักันู้นเหื่อเมื่อเมื่อมเี้ยไอแล้วครับ อีเด้ออ่านเฟซตัวนี้ส่งคำขอไปซื้อซื้อภาษาละซื้ออ่านเลยซื้อคำปุ่นนี่นะเดี๋ยวนะปุ่นสตี๋ช่วงไี้ชวงเออเดี๋ยวขอจิกอันนั้นอันนั้นท้ายโหปเด็กสีส้มให้

ไปไม่ได้วันนี้มี่สิงส่งเพจหายๆแลเรื่องขอสิทายหงแบบเคอ่ะเฮ้ยมันจากเอ่ยนอกแท้ๆเลยเนาะสองคนเนาะหายแล้ไปแต่สามสิบปีก่อนพี่น้องเอ้ยจนบ่พังต้หวเ่หวเรื่องไถ้าเหมือนกับยุคหน้ายุคเ่าบ่่เ็กนิเดียวนน่เออ ตอนตะกีบไปเขาก็บมกมีโทรศัพท์เลี่ยบุกมีอย่างเนี่กกับคุณคบาทหน้าเมียรถเก๋อคับหัวจักแล้วเุญบอกพันมด้วยบาสิโพกันเนาะเห็นบอกข้าจะว่าไปเขากันนี้เข้ามือนี้ตายตายกันเบิร์ตนี่ละบอสิโพว่าสัตว์ดีมุกดีใจเด้อมีพวกนี่เด้อใส่กับเห็นญาติพี่น้องเนาะขอบมุกขอบใจมูโต้ข้าให้กันหลายเนาะ ไปสิไปนี่ดจะด้ไฮก้ินนี้มันไปวันชิมแม่ว่าจัอไรนาไปเดี๋ยวหนอก็เดินไดูื่อก็เด้อเดี๋ยวเสียหาเราติดต่อหาเด้อโอเคอยู่นี่แหละตั้งรางเนี่ยอยู่ไกลๆขั้นไกลก่อนเลยไปแมน

พอดีมาก็เห็นเลยอนี Thank you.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  ่แหละพี่น้องเลยอันนี้เป็นบ้านนาคามเนาะเมืองสนะสมบูรณ์พี่น้องแข็งจบปราศแท้อันี้ของยังบุเคยมาจะเถื่อนอะไรเสียนี่ไเอออยู่บ้านใกล้ๆไก่ขอยังบุมันบุมีคนหุ่นจักงอยู่นี่ก็เลยมาได้ไปไป อัดรถ่ะอะไรไปเนาะ มาพี่น้องเอง้ตอนนี้ก็มาอนะไรน้องพี่น้องเนาะไปตามหาหยาให้ 4, ออเอฟซนะีพี่น้องไอเพินกรเพาะเลยเนาะพี่น้องเอ้ก็ได้เอาเฟซเอาลายไปให้ไอเฟินติดต่อหาเนาะก็ดีใจนะไอเปินพี่น้องเอ้ไปไทยยลายปีเนาะสามสิบก็ปี้าก็ด้เห็นหนา้าพี่น้องจน เรากับบจือไผ่ทั้งคำว่าเบิบ่งในคลิปเนาะเบิ่งตอนนั้นโทรหาาจนบัจือนะบัจือหนากะมันกระเฮืงเน,ะน,งะเะน,นานนะพี่น้องไปเดี๋ยวบัวน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากเป็นกำลังใจให้สองบ่วน้อยเด้อพี่น้องเลยกะโชคดีปีใหม่เนาะปีใหม่สิฮอดเลยนะพี่น้องเลยมื่นสุดท้ายเลยมื่นนี้ก็นเแฮปปี้นิวเยียร์ ทุกคนมีจะความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเน้อครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย